ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยและขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟัง วันนี้ธรรมะหลวงพ่อดี จะมา คุยปราศัยกับญาติโยม อาจจะมีการแทรกแนวคิดหลักธรรมเล็กๆน้อยๆพอประดับปัญญา เอ่อเพราะว่าอัดธรรมะก็อัดมาเยอะแล้วล่ะ <laughs> เอออัดมาก็ร้อยกว่าคลิปคลิปเลยโยมเอ๋ยตั้งแต่ ตั้งแต่ <coughs> ร้อยกว่าคลิปแล้วล่ะ ตั้งแต่อัดมาก็ได้ประมาณร้อยคลิปแล้ว ตั้งแต่คนโควิดมาจนถึงบัดนี้หลวงพ่อดีไปไหนไม่ได้อยู่วัดอย่างเดียว <laughs> เออก็เลยนั่งอัดธรรมะเออ ก็ ดีนะโยมดีดีตรงที่ว่าเราได้คลุกคลีอยู่กับธรรมมากเหมือนกับ ตอนที่เรายังเรียนอยู่ยังไงก็คืออย่างนั้น อยู่กับหนังสืออยู่กับธรรม มีการค้นคว้าหาความรู้ไปเรื่อยๆ เหมือนกับสมัยที่ตอนเรียนยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยยังไงคืออย่างนั้นเลยโยมเอ๋ย เหมือนกันเป๊ะ ดีนะที่หัวมันไม่ค่อยดีแต่มันมีความพยายามเฉยๆนะโยมแต่ถามว่าหัวดีไหมก็ไม่ดีนะโยมหัวอาตมาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะมีปัญหาก็คือว่ามันหัวไม่ไม่ค่อยดี อ่าไม่ค่อยดีแต่ พยายามไงก็ต้องพยายามเอาทำยังไงนะเรารู้ตัวเองว่าตัวเอง มันไม่ค่อยฉลาดเหมือนกับคนอื่นเขาแต่ก็ต้องพยายาม พยายามดูให้เยอะๆอ่านให้เยอะๆเขาไปถึงร้อยเราอาจจะอยู่ถึงห้าสิบก็ยังดี <laughs> เอออันนี้วิธีแนวคิดของหลวงพ่อดีแบบแบบอย่างนี้แหละ ก็เลยได้มีโอกาสได้มาอัดคลิปอัดอะไรเนี่ยก็เลยเออมันคลุกคลีอยู่กับนักอ่าอยู่อยู่อยู่กับธรรมะ เออเหมือนกับตอนที่ยังเรียนอยู่ พอเรียน สมัยที่ยังเรียนอยู่โยมมันเป็นยังไง ก็คืออยู่กับธรรมอยู่กับหนังสือทุกวันอยู่กับหนังสือทุกวันไม่เคยเว้นแม้แต่วันเดียว ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังดูจนว่าโอ้โห บางวันนี่ ลุกไม่ขึ้นก็มีนะโยม อืม จนว่า ร่างกายก็สี่สิบห้ากิโลนะก็โยมคิดคิดดูน้ำหนักนะ ความสูงของอาตมาหนึ่งร้อยหกสิบสาม แต่น้ำหนักอยู่สี่สิบห้ากิโลคิดดูขนาดไหนมันสลิมขนาดไหนโยมถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยโอ้โหสุด <laughs> สุดเพี้ยวเลยเออ ลมแรงๆนี่ลมเพละเลยนะนะ แต่มาปัจจุบันพอเรียนจบปุ๊บยังไงเรียนจบแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีมีเวลาพอสมควรเนาะ น้ำหนักก็เลยขึ้นไปถึงเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามกิโล เป็นไง หนักกว่าเดิมอีกบัดนี้เจ็ดสิบกว่ากิโลก็อ้วนตึบหมูยังไงก็คืออย่างนั้น <laughs> จะเราว่ามาช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่เข้าพรรษามาเนี่ยก็ออกไปบิณฑบาตสายนอก ขอเพื่อนเนี่ยแหละเอาไปสายนอกดีกว่า สายในเนี่ยก็ใกล้ๆอยู่ในบ้านเนี่ยแหละไปแป๊บเดียวก็กลับแป๊บเดียวก็กลับไงนะ วัตถุประสงค์ที่ออกไปข้างนอกเนี่ยหวังว่าจะให้น้ำหนักนะมันได้ลงมั่งเพราะไปไกลเดินก็ประมาณกิโลกว่า ไปกลับก็ประมาณสามกิโลได้ ไหนได้เลยโยมตั้งแต่เข้าพรรษาจนถึงปัจจุบันน้ำหนักลดสิบกิโล <laughs> ดีเนาะ เออดีลดสิบกิโลใครอ้วนก็ทำอย่างนั้นเด้อเดินไกลๆเดินทุกวัน แต่มีกอข้อแม่เด้อย่าไปใส่รองเท้านะเดินเท้าเปล่าๆนี่แหละ จะได้เท้าของเราได้ไปสัมผัสกับ ดินธรรมชาติ ลดแบบธรรมชาติ ฉันว่าเออดีนะ แล้วมาว่ามาวันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยเล่นกับญาติโยมนี่แหละก็คืออยากให้ อยากมามาขอบคุณเออมาขอบคุณเป็นอย่างมากที่สดับรับฟัง เกี่ยวกับเรื่องธรรมะหลวงพ่อดีมีบางคนก็บอกว่าฟังธรรมะหลวงพ่อดีนี่ก็ดีคือกันนะ ดีตรงที่ว่ายังไงโยม ฟังธรรมะหลวงพ่อดีเนี่ยก็ว่าฟังธรรมะหลวงพ่อดีนี่ได้บุญหลาย <laughs> มันเป็นยังไงทำไมว่าได้บุญหลายก็ฟังคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้บุญก็ว่าอย่างนั้น เออมันก็แปลกคือกันนะโยมนะ อ่าดังนั้นวิธีการฟังมันจะเป็นยังไงทำไมมาฟังฟังธรรมะหลวงพ่อดีแล้วได้บุญหลายเขาบอกว่าบุญเกิดขึ้นจากการตั้งใจฟังอ่า สุดโสสังลับเทปัญญังเนาะปัญญาเกิดขึ้นจากการฟังดังนั้นก็คือการฟังเนี่ยมันมีแบบฟังแบบลอยๆอย่างงี้ก็มี ตั้งใจฟังแบบก็มีเออก็บอกว่า ฟังธรรมะหลวงพ่อดีมันแปลกแหวกแนวกับเขาอืมถ้าฟังธรรมะหลวงพ่อดีต้องตั้งใจฟัง ไอการตั้งใจของเขา <laughs> การตั้งใจของเขาเนี่ยก็บอกว่าการตั้งใจฟังของเขานี่คือได้บุญหลาย อันแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ การตั้งใจฟังของเขาเนี่ยมันเป็นการตั้ง ถ้าไม่ตั้งใจฟังเนี่ยไม่รู้ว่าหลวงพ่อดีพูดอะไรไง <laughs> เอออันนี้เรื่องของเรื่องนะ อืม เรื่องของเรื่องก็ว่าถ้าฟังธรรมะหลวงพ่อดีแล้วเนี่ย ไม่ตั้งใจฟังเนี่ยจะไม่รู้ว่าหลวงพ่อดีเนี่ยกำลังพูดอะไรอยู่ ดังนั้นฟังธรรมะหลวงพ่อดีจะต้องตั้งใจฟังอย่างเดียวเมื่อตั้งใจฟังแล้วเนี่ยคือว่าได้บุญหลายอืม เออตรงนี้มันจะเป็นยังไงคือ <laughs> มาไม่รู้ <laughs> เออ อ่าดังนั้นก็คือว่าการฟังของอาตมานี่ก็แปลกคือกันนั่นแหละก็แปลกเหมือนที่โยมว่านั่นแหละโยมนะอืม มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ international student นี่มันมันมันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องที่ ที่เราจะฟังง่ายๆนะถ้าฟังง่ายๆเลยเขาไม่ได้ว่า <laughs> เขาไม่ได้เรียกว่า foreign student นี่เนาะเออ คำว่า for foreign student เนี่ยเพื่อนิสิตต่างดาวต่างชาติตรงนี้จะต้องมีอะไรพิสดาร ถ้ามันปกติเลยมันไม่ใช่ <laughs> เออดังนั้นฟังธรรมะหลวงพ่อดีเนี่ยจะต้องตั้งใจเมื่อตั้งใจแล้วจะต้องได้บุญ ได้บุญจากจากกำลังที่ตัวเองตั้งใจไงเออ อันนี้มันเป็นมุกของของโยมโยมบอกว่าต้องตั้งใจฟังถ้าถ้าไม่ตั้งใจฟังเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้บุญที่ที่จริงแล้วไม่ใช่ ตั้งใจตั้งใจฟังถ้าไม่ตั้งใจฟังไม่รู้ว่าหลวงพ่อดีพูดอะไร อ่านี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่อย่างไรก็ตามนะโยมเนาะ ธรรมะหลวงพ่อดีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาไม่ชอบเอ็นเอียงไม่ชอบอะไรเราก็คือชอบแบบตรงๆอย่างนี้ละ บางครั้งอาจจะพูดไป ไม่ ทำให้โยมหรือทำให้ผู้ฟังเนี่ย ไม่ค่อยพอใจก็มีนะ แต่ทำยังไงเราธรรมะมันก็คือธรรมะนั่นแหละถ้าเราไปเอี้ยงมัวแต่เอาใจโยมหรือมัวแต่เอาใจผู้ฟังแล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นธรรมสักทีใช่ไหมเราก็ต้องตรงไปตรงมา ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ต้อง ยังไง อาตมาเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดเล่นนะโยมนะชอบพูดเล่นมากที่สุด เออแต่ถ้าเมื่ออาตมาจะตั้งใจว่าจะจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยอาตมาจะพูดให้ละเอียดของอาตมาเนี่ยแหละมันอาจจะยาวนิดหนึ่งธรรมะของอาตมาก็เช่นเดียวกัน แต่ละหัวข้อเรื่องเนี่ยถ้าใครไม่ฟังไม่ฟังถึงแถวๆจากกลางๆไปถึงสุดท้ายนี่จะไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเมื่อใครจะไปฟังแถวๆกลางๆไปสู่จบเนี่ย ธรรมะของอาตมาค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่ตรงนั้น เออแต่ที่นี่มันไปผิด ไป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 ผิดยังไงนะหลักการพูดนะหลักการพูดก็บอกว่า สามสามนาทีแรกเนี่ยจะต้องให้แม่น เออไม่รู้แล้วเรื่องมันไม่แม่นไม่รู้แล้วค่อยพูดบ่ได้ดอก <laughs> ค่อยเอาแบบนี้แล้วอืมตามสไตล์ของค่อยนี่แล้ว อืมดังนั้นก็คือครูบาอาจารย์ ทุกๆรูปทุกๆท่านเนาะเออผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากที่สดับรับฟัง ธรรมะผมมาโดยตลอดและญาติโยมทุกๆคนเนาะที่ทั้ง ฟังธรรมะเอ่ยช่วยกดไลค์กดแชร์เอ่ยเนี่ย เออทุกอย่างเนี่ยขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับอืม ทางการติการชมอะไรเนี่ยผมก็ขอบคุณนะครับนะขอบคุณมากๆเออบางคนติชมมาโดยตลอด ทั้งติทั้งชมอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมต้องการนะครับนะอย่างน้อยก็ให้ ผมพูดไปแล้วทุกคนสามารถรับรู้ได้ว่าผมพูดผิดหรือผมพูดถูกแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วผมก็ภูมิใจแล้วครับ เอ่อเพราะว่าชีวิตของผมทุกวันเนี่ยที่ผมได้ดีทุกวันเนี่ยก็เพราะใครครับอืม ไม่ได้เพราะจะเพราะจะเพราะคนอื่นนะครับก็เพราะทุกๆคนทุกๆท่านนี่แหละครับ ที่เป็นครูบาอาจารย์ผมมาโดยตลอดก็เลยทำให้ผมเป็นคนดีมาจนถึงปัจจุบันนี้ <laughs> เออ เออ ในทุกรูปนี่แหละครับเออช่วยแก้ช่วยบอกช่วยสร้างช่วยสอนช่วยตักช่วยเตือนมาโดยโดยตลอดนะครับเนาะ ระยะเวลาสามสิบกว่าปีนี่ก็คือผมไม่เคยลืมบุญคุณนะครับนะผมไม่เคยลืมบุญคุณแต่ผมมันไม่มีอะไรที่จะตอบแทนไง ผมก็มีอยู่แค่นั้น มีแค่แค่ท่านเห็นนี่แหละจีวรก็มีผืนเดียวนี่แหละ <laughs> ไม่มีไม่มีมากกับเขา <laughs> ก็มีอยู่ซ้ำนั้นไปไหนก็ไปได้ทั้งปีผืนเดียวนี่แหละ <laughs> ฉันว่าซักจีวรต้องซักกลางคืนก็แล้วกัน <laughs> ทำวัดเย็นเสร็จก็ซักนั่นนะตีสองตีสามก็แห้งแล้วมันเป็นอย่างนั้นทำไงเหรอเพราะจีวรมันมีผืนเดียว ผมไม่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 ชอบใส่เยอะครับผมชอบผืนเดียวคุณขี้ค้าน <laughs> ไม่เอาเยอะ ดังนั้นก็คือว่าการทุกการติชมทั้งหลายเนี่ยต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับผมจะสรุปสั้นๆเลยคือว่าผมทุกวันเนี่ย ที่ผมได้ดีทุกวันนี่นะครับเพราะครูบาอาจารย์ที่ช่วยสร้างช่วยสอนช่วยติช่วยเตือนช่วย บอกช่วยกล่าวช่วยให้ความรู้ต่างๆเนี่ยผมไม่เคยลืมบุญคุณนะครับจริงๆนะครับตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตามเฟซไม่ว่าจะอยู่ตามช่อง YouTube ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพการปฏิบัติความเป็นจริง เอ่อถ้าทุกคนเห็นผมความเป็นจริงเนี่ยการอยู่ของผมความเป็นจริงเนี่ยท่านจะ แบบ แบบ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 ยังไงนะบอกไม่ถูกชีวิตของผมมันมัน มันยังไง คือผมไม่เคยไปยึดอะไรให้มันมากมายมันหนักเปล่าๆอะไรประมาณนี้ผมไม่เคยยึดติดกับเขา ผมจะเป็นบุคคลที่ไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรที่มันยากๆให้ประพฤติปฏิบัติให้มันยากต่อไปนี่คือผมไม่ชอบแบบนั้นผมจะชอบแบบอะไรที่มันยากๆผมชอบทำให้ง่ายๆมันเป็นอย่างนั้น ผมชอบในลักษณะแบบนั้น ก็เลยทำให้ชีวิตของผมไม่ไปอยู่ตรงไหนก็เหมือนกันนะครับก็มีแต่คนแบบยังไงเนาะเขาก็ อินดูกันเอออินดูว่าเออเรามันเป็นคนที่บอกง่ายสอนง่ายอย่างอะไรประมาณนี้แหละ เอาว่าจีวรไม่ผืนเดียวก็แล้วกันนะครับเนาะ จะเอาขนาดไหนอีก <laughs> จีวรมีผืนเดียวคิดดูก็แล้วกัน <laughs> เออ อ่านี่ก็คือวิถีชีวิตของผมที่ผมอยู่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมจะไม่เป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งยากลำบากอะไรมากมาย ดังนั้นผมก็เลยในช่วงเนี้ยผมก็ได้เปิดช่องอีกช่องหนึ่งเรียกว่าช่องเกี่ยวกับเรื่องการสอนภาษาผมก็เลยนึกได้ว่า เป้าหมายครั้งแรกเลยก็คือว่าจะสอนเป็นภาษาไทยให้ภาษาให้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 เขมรกัมพูชาเขาได้เรียนก็คือเปิดช่องที่เป็นการสอนนี่แหละครับ ถามว่ามันถูกต้องทุกอย่างไหมสามารถที่จะเป็นครูบาอาจารย์เขาได้ไหมก็ก็ดูดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่แต่ถ้าเรารอให้มันถึงวันไหนที่เราเป็นได้เราค่อยสอนนี่ก็คงชาตินี่คงไม่ได้ทำนะครับเนาะ ก็เลยทำทั้งผิดทั้งถูกไปอย่างนี้แหละเพราะผมรู้หลักการนั้นที่แท้จริงของความผิดแล้วผมรู้นะครับ คนจะรู้ขนาดไหนก็ช่างนะครับถามว่าคนถูกต้องทุกอย่างไหมมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมมันต้องผิดเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นความผิดมันต้องอยู่กับคนที่ทำเท่านั้นนะครับไม่ได้อยู่กับคนที่ไม่ทำนะครับ ผมก็เลยตั้งใจสร้างอีกช่องช่องหนึ่ง มาเพื่อสอนสอนภาษาประการที่หนึ่งผมจะสอนภาษาไทยให้ไปเป็นภาษาเขมรเพื่อให้ ชาวกัมพูชาเขาได้เรียนได้ศึกษาบ้าง อีกประการที่หนึ่งผมจะสอนเป็นภาษากัมพูชาก็คือภาษาขอมมาเป็นภาษาไทยเพื่อจะให้ครูบาอาจารย์ของผมเนี่ย ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย ได้เรียนบ้างได้รับรู้ว่าเอ้ยลูกศิษย์ของตัวเองได้เปิดสอนแล้วนะนี่ บางบางรูปบางท่านนี่ก็ต้องการรู้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาเกี่ยวกับเรื่องอาคมต่างๆที่มีปรากฏในตำราใบลานต่างๆตามหนังสือเก่าๆตามวัดตามวาตามบ้านเนี่ยมีเยอะ บางครั้งท่านอาจจะอยากรู้อยากเข้าใจตรงนี้ก็ไม่ไม่รู้จะไปปรึกษาตรงไหนอะไรประมาณไหนนี่คือปรึกษากับผมได้นะครับ คุยกับผมได้เกี่ยวกับเรื่องภาษานี้ผมสามารถ ที่จะแนะนำได้ แล้วผมก็มีสอนมีเปิดเปิดสอนเปิดคลิปสอนแต่มันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรแต่ ทำไงล่ะครับเนาะเราก็ทำตามความสามารถของเรา ครูบาอาจารย์ ก็เข้าไปดูได้นะครับเข้าไปดูได้ผมก็ชอบแชร์คลิปมาทางเฟซนี่ประจำนะสุคโตโหมิผมจะแชร์มาเรื่อยๆเพื่อให้ครูบาอาจารย์ได้รับทราบกัน ได้ดูกันนะครับเนาะ แต่ผมมันจะเหมือนอย่างนี้แหละครับ ผิดผมก็คือผิดนะครับ ผิดก็คือผิดเด้ผม ผมมันเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือสไตล์ของผม ภาษาผมแค่คลิปสองคลิปแล้วผมแก้ตัวหนังสือมุ่นก็มีนะครับผมแก้มัวมัด ก็มีเพราะว่ายังไงนะครับเนาะ มันเป็นประเภทของคาถาเนี่ยบางครั้งมันจะมาจากตั้งแต่สมัยโบราณใช่ไหม มาจากสมัยโบราณแล้วก็มาถึงปัจจุบันเรา ไอ้คนปัจจุบันมันไม่ใช่อ่านตัวหนังสือเหมือนสมัยโบราณเอ๊ะ ก็อ่านหนังสือปัจจุบันเนี่ยแล้ว ตัวเดียวกันแต่สะกดมันไม่เหมือนกัน พอสะกดไม่เหมือนกัน ภาษาปัจจุบันจะอ่านไม่ออก ผิดรูปแบบของการเขียน ผมปัดทิ้งหมด <laughs> ลบแก่มุ่น เต็มนะ เปรียบเสมือนกับ คนไทยอ่านภาษาสมัยรัชกาลที่ห้า อ่านไปอ่านมามึนตึ๊บ ค่อยอ่านยังไงได้นะ มันอ่านไม่ได้ อ่านไม่ออกครับ ทำไงล่ะงั้น ต้องมาอ่านตามสมัยปัจจุบันนี่ อ่านไหนอ่านไม่ออกก็ทิ้ง ไม่ไม่ต้องอ่านมัน เพราะมันอ่านไม่ออกไง ปัจจุบันมันอ่านไม่ออกอยู่แล้ว ภาษาขอมก็เหมือนกัน มาตั้งแต่ต้นวิธีการอ่านของเขาเป็นยังไงคือเราไม่รู้ไง เพราะมันซ่อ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 นกันมาจนจน ไม่มีไม่อยู่ในรูปแบบของการศึกษาก็เลยต้องทำยังไงครับ ปาดทิ้งเนี่ย <laughs> อันนี้มันเป็นสไตล์ผมคือเป็นอย่างนั้นเองครับ ผมจะต้องแก้ ผมจะต้องแก้เลย แก้ทำยังไงให้มันอ่านออกได้ อ่าจะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่แก้มันก็อ่านไม่ออก เพราะอ่านไม่ออกมันมีอะไรขลังนะครับ สิ่งที่เราอ่านไม่ออกมันมันมันไม่ขลัง มันไม่ใช่ยัน ถ้าเป็นยันเนี่ยหรือเราไม่ต้องอ่านใช่ไหม เป็นยันเนี่ยเราไม่ต้องอ่าน แต่เราไม่จะต้องรู้คาถาปลุกเสกคือเก่า ถ้าเราไม่รู้มันก็คือเก่านั่นแหละ อ่า อ่า เป็นยันเนี่ยชนิดยันเนี่ยมันมันจะอ่านไม่ออกอยู่แล้วล่ะ เพราะมันซ่อนแล้วซ่อนอีกซ่อนแล้วซ่อนอีกซ่อนแล้วซ่อนอีกซ่อนจนอ่านไม่ได้นะ แล้วมันจะมีแยกคาถาออกมาบอกว่าคาถานี้สำหรับปลุกเสก แต่คาถานี้จะมาซ่อนไม่ได้ ซ่อนจนอ่านไม่ออก ผมแก้นะ ผมจะแก้แน่นอน ถ้าไม่แก้ผมไม่มีปัญญาที่จะเอาไปปลูกเสกยันนั้นแน่นอนครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาแก้ แก้ภาษา ที่มาตั้งแต่สมัยก่อนๆนะ ผมก็ต้องแก้ตามความรู้ของผมนี่แหละครับ รูปแบบตัวหนังสือนี่แหละ จะถามว่าผมแก้เนี่ยให้มันผิดอะไรไหม ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไร คือแก้เพื่อความถูกต้องนะครับ แต่ว่าถามว่าความรู้ของผมสามารถที่จะไปแก้ ตัวหนังสือนั้นได้ไหมก็มันไม่น่าจะได้นะครับเนาะ แต่โดย โดยความรู้ที่เรามีน่ะ เออ ก็เหมือน เหมือน เหมือนเราคนไทยอ่านหนังสือสมัยรัชกาลที่ห้านั่นแหละ ไม่แก้มันอ่านไม่ได้นะ มันทำไง มันต้องแก้นะ เออ มันต้องเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> อันนี้เรื่องของเรื่องคือเป็นอย่างนั้นเองนะครับเนาะ เออ แต่นั้นครูบาอาจารย์อยากจะชมเกี่ยวกับเรื่องวิธีการสอนภาษาขอม ผมทุกวันผมก็ไม่อยากจะเอายุคคาถามาเป็นดนๆมาสอนนะครับ เดี๋ยวก็ว่า อย่างนี้อย่างงู้นอย่างงั้นผมไม่ยากอะ ผมชอบอะไรแบบมันง่าย ผมก็เลยเอาประเภทของมนต์พิธีเป็นพุทธศาสนา ถ้าอ่านมนต์พิธีได้มันก็อ่านตัวนั้นได้เหมือนกันถ้าอ่านตัวนั้นได้ก็ต้องอ่านมนต์พิธีได้เหมือนกันดังนั้นมันเป็นตัวหนังสือการสะกดการรูปแบบสะกดเหมือนกันทุกอย่าง ผมก็เลยเลือกเอามนต์พิธีมาที่จะสอนที่จะแนะแนวนะครับ ก็เลย ไอ้ประเภทของคาถาที่ครูบาอาจารย์เราผูกมัดมาเป็นตัวๆเลยเป็นดุนๆเลยเนี่ยผมไม่ได้ยกเอามาถ้าผมยกเอามาเนี่ยเดี๋ยว กลัวว่าจะต้องมาปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องวิธีการแก้ปัญหาอะไรต่อไปอย่างนี้นะผมก็เลยไม่เอาผมจะเลือกเอาตัวนี้ เอ่อแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่เอาหรอกสักวันใดวันหนึ่งผมจะต้องเอามาทีละน้อยทีละน้อยผสมกันทีละน้อยทีละน้อยเพื่อให้ครูบาอาจารย์ได้ไปสัมผัสกับตัวเหล่านั้น ดังนั้นขอฝากฝากไว้ด้วยนะครับเนาะครูบาอาจารย์ที่อยากจะรู้ อ่าอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ วิชาอาคมต่างๆเนี่ย ผมก็ ก็จะมีวิธีแนะแนวอยู่ในนั้นแหละครับ แต่ผมไม่ได้เป็นนะผมไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องวิชานั้นแต่ผมอยากจะมาแนะแนววิธีการอ่านเฉยๆวิธีการอ่านวิธีการออกเสียงวิธีการสะกดรูปแบบต่างๆผิดหรือถูกเนี่ยผมจะสามารถที่จะ แนะแนวได้นะครับเนาะแต่แต่แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องวิชาอาคมเหล่านี้มันขลังจริงไหมมันดีจริงไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะผม ผมไม่ได้มาสายนี้แล้วครับเนาะผมมาสายพุทธโดยตรงเลยเออสายนี้ผมก็ มาแบบอ้อมๆนะครับมาแบบอ้อมๆถามว่ารู้ไหมก็ ก็ถือว่าไม่รู้ดีกว่าเออก็ถือว่าไม่รู้ดีกว่า เล็กๆน้อยๆเนี่ยมัน มันไม่ระคาย เครื่องหรอกนะเออถือว่าไม่รู้นั่นแหละดีที่สุดแล้วครับเนาะอ่าดังนั้นก็คือ ถ้าครูบาอาจารย์อยากจะรู้อยากจะรับชมก็รับชมได้นะครับเนาะผิดถูกอย่างไรนั่นก็ ตักเตือนผมได้นะครับนะเหมือนที่ผมว่าตอนแรกแล้วว่าผม ทุกวันเนี่ยผมได้ดีจนถึงทุกวันเนี่ยก็เพราะครูบาอาจารย์นะครับนะเพราะครูบาอาจารย์จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโยมเป็นฆราวาส เป็นเด็กน้อยหรือเป็นคนใหญ่หรือเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์อะไรเนี่ยคือผมไม่เคยลืมบุญคุณนะครับนะ ผมได้ดีเพราะครูบาอาจารย์ทุกคนนะครับนะ จริงๆนะเนี่ยผมพูดด้วยความเป็นจริงนะครับนะ ถ้าท่านเคยเห็นผม ได้คุยกับผมได้อยู่กับผมเหมือนกับญาติโยมบางรูปบางคนที่เคยเห็นผมเนี่ย ท่านจะรู้เลยว่าวิถีชีวิตของผมนั้นมันง่ายมันไม่ยุ่งยากลำบากโอ้โหเรื่องยากๆให้มันยากยิ่งขึ้นนี่ไม่มีสำหรับผมเนี่ย ไม่เชื่อผมนะว่าทุกท่านทุกรูปถามดูได้นะครับ คนอยู่ในเฟซผมนะคนที่เห็นหน้าผมเคยสัมผัสกับตัวผมเนี่ยครึ่ง ประมาณเกือบครึ่งได้ถามดูได้เลยครับ ชีวิตผมมันจะเป็นยังไง เป็นคนง่ายๆครับเนาะอ่า ดังนั้นก็ฝากฝากฝากไว้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับการติดตามสำหรับการรับชมสำหรับการติชมต่างๆจากครูบาอาจารย์ญาติโยมทุกคนทุกรูปนั้นต้องขอขอบพระคุณมากเดี๋ยวนี้ก็มาถึงนี่เกือบห้าร้อย subscribe เลยเด้แน่เป็นยังไง ถ้าไม่ทำก็คงจะไม่มีนะครับวันนี้คงไม่มีถามว่ามันช้าไหมโอ้โหโคตรช้าช้าเลยครับ เออโคตรช้าเลยครับไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเขาทำ สามเดือนนี่เขาพันสองพันสามพันก็มี ผมไปไม่รอดนะครับ เออแต่ผมก็ทำทำไปเรื่อยๆเนี่ยผมไม่ได้ไปซีเรียสอะไรหรอกผมก็ทำตาม ความรู้ของผมนี่แหละ แต่ถามว่ามันช้าไหมก็ช้าแต่ถามว่าดีไหมดีครับ สำหรับผมเนี่ยถึงแม้ว่าช้าก็จริงแต่ผมก็ถือว่าดี อ่าดีมากๆเลยล่ะ อ่าดังนั้นก็ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆรูปทุกๆนามทุกๆท่านนะครับเนาะที่ติดตามมาโดยตลอดดังนั้น ในคลิปคลิปนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวคอยโอกาสหน้าผมจะมาเล่าเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผมให้ทุกท่านได้ฟังสักหน่อย ในคลิปคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ